สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะกับยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิงพ่อพันธุ์เด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้เปิดราคาเด้อค่ะนี่เพิ่น รับผสมเด้อค่ะนี่รับผสมจริงพิกัดก็อยู่บ้านโนนสว่าง ตำบลโนนค้ออำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบล พ่อพันธุ์ตัวนี้ตะกี้เป็นควายอยู่ในคอกยายผึ้งเด้อค่ะนี่ เพชรลำโดมตอนนี้กะ3 ปีกว่าๆเนาะ กุมภาปีหน้าจังสิ4 ปี เพชรลำโดมค่ะนี่ โตสูงใหญ่แห้งเกือบรุดเจ้าของมันเกือบรุด เดี๋ยวทักทายน้องเจ้าของขอบคุณก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแจ๋ว
ค่ะ
ได้ผสมมาจากโตแล้วนี่
เพิ่งเริ่มผสมได้4-5โตนี่แหละค่ะบ่ทันได้เอาไปผสมหลาย
ค่าผสมเท่าใดค่ะนี่
เริ่มต้นจากพันจ้ะ
ใกล้ๆกับ1,000เลย
1,000นี่เอามาเอง
1,000ให้เขามาเองถ้าเฮาเอาไปให้เขาล่ะ
ถ้าไปแก่ของเขามาก็ประมาณ1,300ถึง 1,500มันเอาไปบ่ได้มันหนัก
มีแก่เฮาไปบ่ อ๋อมี
ถ้าบ่ไกลก็เอาไปได้อยู่ว่างหันนี่เพิ่นบ้านหนองแสงเพิ่นก็เอาไปแก่ของเพิ่นมา
อ๋อส่วนมากสิไปเอาควายเพิ่นมาผสมอยู่นี่เด้อค่ะนี่ เพชรลำโดมค่ะนี่ลูกแม่คูน สูงใหญ่แห้ง สูงเท่าใดค่ะนี่
ประมาณ140กว่า145
ประมาณ145 บวกเด้อค่ะ
วัดตะโดนแล้ว
วัดโดนแห้งล่ะค่ะ145บวก
ม่วนนำผู้สาวเลย
มวนน้ำผู้สาวค่ะนี่เอามาผสมบางหันเพิ่งเอากลับ หมุนอยู่อยากไปน้ำเขา งามแห้งค่ะบ่ได้พ้อกันโดนแล้วนี่เพชรลำโดม พ้อกันแต่ตอนน้อยๆใครอยากมาผสมจริงน้ำเพิ่นก็มาผสมได้แล้วค่ะนี่ เพชรลำโดม เพิ่นเป็น
เหยียบคน
ควายหลอดเด้อค่ะนี่แต่ว่าแม่เป็นแม่บ้านๆพ่อเพิ่นนี่เป็นเพชรทองคำค่ะเป็นกล้วย เป็นของ วิไลฟาร์มนะถ้าจำบ่ผิดโดนละค่ะ มีใบมีหลอดค่ะตัวนี้นะ ฝากเบอร์ไว้นำแน่น้องแจ๋ว
จำเบอร์บ่ได้
จำเบอร์บ่ได้เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้ให้เด้อค่ะผู้ใดอยากมาผสมจริง หวนน้ำผู้สาวค่ะนี่หมุนไปหมุนมาอยู่นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะขอบคุณน้องแจ๋วหลายๆเด้อค่ะขอบคุณ